เรื่องที่จะเล่าในวันนี้คือห้องน้ำครับ ซึ่งในห้องน้ำเนี่ยห้องที่หนึ่งห้องที่สามแล้วก็ห้องที่สี่เนี่ยประตูมันปิดห้องที่มันว่างก็คือห้องที่สองเข้าไปปุ๊บสักพักหนึ่งได้ยินเสียงจากห้องที่หนึ่งครับเสียงมันอย่างนี้ เสียงกลครับไอ้มึงเข้าห้องน้ำมาหลับไอ้เหี้ยแบบกำลังสงสัยว่ามันคือเสียงกลหรือมันคือเสียงอะไรวะห้องที่สามกับห้องที่สี่อ่ะเป็นหนังสงครามก็ไม่ใช่หรือจะเป็นหนังแข่งรถก็ไม่เชิงว่ะห้องน้ำห้างส่วนใหญ่มันไม่มีที่ฉีดตูดมันเลยต้องใช้ทิชชู่ซึ่งมันจะใช้เวลานานกว่าสักพักหนึ่งอ่ะมันมีเสียงเพลงเพลงฟังวะหรือเพลงอะไรก็ไม่รู้ที่ขี้แอคก็ชอบเปิดกันนะเวลาตัดต่อแล้วแบบตึงตื้อดึงตื้อดึงมันมีเสียงเพลงแอคเนี่ยโผล่ขึ้นมาสักพักหนึ่งมันมีแก๊งเด็กจากเสียงเนี่ยน่าจะประมาณ สามถึงสี่ คนประมาณนั้นเข้ามาหาเพื่อนครับมันเข้ามาปุ๊บมันเรียกว่าไอ้ม่อนมึงอยู่ห้องไหนมึงเร็วเราก็อยู่ในห้องน้ำเรารู้แล้วโอเคมันมีแก๊งเด็กมาหาเพื่อนแต่มันไม่รู้ว่าอยู่ห้องไหนสิ่งที่ไอ้แก๊งเด็ก สามสี่ คนนี้ทำคือมันไล่เคาะประตูห้องที่หนึ่งเนี่ยผมสันนิษฐานว่ามันไม่ใช่แน่นอนไอ้เพื่อนมึงอ่ะคงไม่เข้ามาเพราะฉะนั้นมันไม่น่าใช่แต่ว่ามันก็เคาะมันก็เคาะห้องที่หนึ่งแบบปึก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 ไม่มีเสียงตอบรับมันมาเคาะห้องที่สองซึ่งเป็นห้องผมไอ้ม่อนไอ้ม่อนผมเงียบสู้เลยผมไม่ตอบ สักพักหนึ่งมันก็ไปเคาะห้องที่สามมีพี่คนหนึ่งน่าจะเป็นพี่ที่อยู่ในห้องที่สามบอกว่าเออ
ไม่ใช่ครับ ผมไม่ใช่ม่อนครับ
แล้วผมก็ได้ยินเสียงน้องๆมันพูดว่าเออไอ้ม่อนเนี่ยอยู่ห้องนี้แหละแต่ว่ามันมันดัดเสียงมันก็เลยแบบว่ารวมพลกันไปเคาะห้องที่สามมาปึ้ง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 โอ้โหในห้องน้ำนี่คือสนั่นนะลุงไปเคาะใหญ่เลยแบบไอ้ม่อนเร็วๆดิม่อนเร็วๆสักพักนึงพี่ห้องที่สามมันฉุนน่ะประตูกลึกแล้วเขาก็พูดว่าน้องในห้องน้ำอ่ะมันใช่ที่เล่นไหมเด็กๆอ่ะมันวิ่งออกไปจากห้องน้ำเว้ยผมก็รอให้เหตุการณ์มันสงบก่อนแล้วผมก็ค่อยออกไปจากห้องน้ำจังหวะที่ผมออกไปจากห้องน้ำเนี่ยห้องที่สามกับห้องที่สี่เนี่ยประตูมันเปิดแล้วก็คือเขาไปแล้วแต่ว่าห้องที่หนึ่งมีเสียงกลอยู่เลยแล้วผมก็เลยแบบว่าเออนอนต่อไปแล้วกันแล้วผมก็เดินออกไปจากห้องน้ำครับประมาณนี้